คลิปนี้มารีวิวรถ spray car นะครับ เป็นรถ stunt ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ พร้อมเล่นนะครับ คือรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ นี่นี่นี่เป็นตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ชาร์จพร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ อันนี้คือชุดเขานะครับ ในอุปกรณ์เนี่ยเวลาแกะกล่องขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอตัวรถรีโมทแล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือสายชาร์จ ยู เอส บี แบตเตอรี่ชาร์จไขควงนะครับ โอเคสำคัญนะครับ รุ่นนี้นี่นี่นี่มีกระปุกเล็กๆอีกกระปุกหนึ่งนะครับ เป็นกระปุกใส่น้ำครับ อันนี้ผมใส่น้ำไปแล้วนี่ผมจดให้ดูนะครับ ลักษณะนี้นี่นี่ผมใส่น้ำไปแล้วกล้องเห็นไหมเนี่ย อันนี้มีน้ำอยู่นะครับ อ่ะโอเค มาดูขั้นตอนและวิธีการเล่นนะครับ เริ่มแรกนะครับ เปิดฝาออกมาจะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ เปิดฝาตรงนี้ออกมา จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ บีบเติมน้ำเข้าไป อันนี้ผมใส่น้ำไปแล้วนะครับ บีบเข้าไปในขณะนี้ อ่า บีบเข้าไป บีบเข้าไปนะครับ บีบไปให้เต็มเลยนะครับ อ่า ถ้ามันล้น เราก็ดึงออก หลุดออกนิดนึง ปึ๊ด นี่ผมกำลังดูดออกปึ๊ดเนี่ยฮะ เรียบร้อย ผมมันพอมีน้ำอยู่แล้วล่ะ ผมผมใส่เข้าไปแล้วนิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นจะมีลูกยางนะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ กันมันหกนะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไปลักษณะนี้ นะครับ ต่อเข้าไป ตามขั้วนะครับ อย่าอย่าไปฝืนขั้วนะ แดงเข้าแดงดำเข้าดำนะ สังเกตง่ายๆนะครับ เสร็จจากนั้น วางแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องเล็งนิดนึงนะครับ จัดท่าให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเขาจะใส่ไม่ได้นะครับ ต้องวางท่าให้เขาเรียบร้อยนิดนึง ลักษณะนี้นี่นี่จะเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เสร็จจากนั้นเราก็ปิดฝาไป นะครับ แจ้งก่อนนะครับ รีโมทรุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเราสามารถจะเล่นพร้อมกันได้หลายๆคันนะครับ รีโมทก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ จอยสติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเรื่องรีโมท ผมล็อกนี้ให้เรียบร้อยก่อน ล็อกไว้เสร็จปุ๊บ นี่หน้าตารีโมทเขาประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการบายสัญญาณนะครับ เริ่มแรกนะครับ เขาจะมีสวิตช์ on off นะครับ อยู่ฝั่งนี้ เปิดไฟจะติด นะครับ เปิด on รีโมท สังเกตนะครับ ไฟเขาจะหยุด นี่ อ่า เช็คระบบนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ซ้ายขวา อ่า ที่เขาเรียก stunt เพราะอะไร เพราะเวลาเขาชนไปแล้วเนี่ยหงายหลังอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งได้ ชนมุมไหนเขาก็วิ่งได้นะครับ นี่นี่ข้อดีของ stunt นะครับ แล้วเรื่องของกำลังที่สำคัญ นี่ดูระบบเจ็ตเขาเขามีเจ็ตด้วยนะครับ มีควันออกมา ปั๊บ เป็นไงล่ะ อ่า สวยไหมสั่งงานเปิดปิดรีโมทได้เนอะ นี่ครับ นี่นะ เท่ๆเท่ๆเท่ๆถ้าพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกัน